สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้ติดตาม ฮานอย วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเมื่อวานนี่กะ เขาซี่หลุดพี่น้อง ฮานอยหกหลุดไปสองเขาซี่ก็ถือว่าเก่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ดีอยู่ซี่หลุดฮานอย แต่ว่าบ่มีเฉพาะกิจเด้อพี่น้องหลายมือแล้วละ เฉพาะกิจเอาออกไปแล้ว ก็พี่น้องก็สิฮู้แล้วเนาะพี่น้องก็ ก็มีผู้คอมเมนต์มาว่าหา หาหมองลงมาได้เฉพาะกิจผู้เมื่อวานก็มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาว่าคือบ่เอาฮานอยลงฮานอยนี่ลงคู่มือเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งแต่ยามเช้าเลย สิเอาลงอยู่ประมาณตี ยามมื้อเช้าเลย ห้าหกโมงหกโมง หกโมงเจ็ดโมงก็มื้อเจ้าก็สิเห็นแล้ว เอฟ ซี สุขุสุคน เห็นแล้วประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงนี่คือสิเห็น ฮานอยสิเอาลงคู่มือละบ่หลุดบ่หยุดดอกฮานอย ขวัญใจ ขวัญใจ เอฟ ซี อยู่ฮานอย ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่ก็อยู่นี่ละค่ากับข้าวก็อยู่นี่ละแม่นบ่ วันที่ยี่สิบที่ผ่านมากะ ได้สี่หลุดพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อเบิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดบาทนี่สิเป็นตัวใด อันผู้ถามมากะให้เขาเบิ่งยามมื้อเช้าเขาเบิ่งเลยฮานอย แต่ไปเบิ่งตอนยามมื้อแลงมันไล่ การอื่นก็ทับไปก็ต้อง เบิ่งไล่ขึ้นหลังเบิ่ง สวยมากก็สิเป็น สายๆมากก็สิเป็นของ ลาวสามัคคี ลาว ชุดลาวสามัคคีชุดดาวแล้วก็ชุดลาวประตูไส้บางเทีก็มีชุด อื่นปนเข้ามาอยู่ ท่านพี่น้อง เบิ่ง ย่ำสวยๆมากอะย่ำมื้อแลงจังเบิ่งก็ต้องเบิ่ง คิดขึ้นทางหลังเบิ่งจังสิเห็น เพราะว่าเอาออกแต่ยามเช้าออกแต่ดึกเลยฮานอยออกก่อนหมู่ แต่มีรายการอื่นกับมื้อนี้ก็สิเสริมเข้ามาก็คือรายการลาวพัฒนาเสริมเข้ามาก็เพิ่มมาอีก คันมี ผู้ใดเข้ามาก็ เข้ามาเบิ่งยามมื้อแลงยาม ฮานอยใกล้สิออกก็ต้อง ขึ้นเบิ่ง เอาขึ้นเบิ่ง เพราะว่าเขาทับมาแล้ว เคลียร์ขึ้นเบิ่งเคลียร์ขึ้นย้อนหลังเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อเข้าใจเด้อ ฮานอยมื้อวานนี่กะ วันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกะ ฮานอยกาชาดกะ กาชาดก็เป็นขวัญใจแล้วเด้อบัดนี้แต่เขามาใหม่นี่ กาชาดกะ คู่วิ่งเด่น สามร่อง ร่องหก เขารูดสามนะพี่น้องได้สามหาจับหกสามเป็นสามหาพี่น้อง พิเศษเด่นสี่ร่องแปดกับเขาสี่แล้วพี่น้องได้สี่หกรูด สามหารูดสี่หกรูด น้อยสามัคคีเด่นเก่า กับเขาเก่าแล้วพี่น้อง เด่นเก่าร่องศูนย์กับเขาเก่าแล้วพี่น้องได้แปด ได้แปดเก่าแตกต้นนี่แม่เบิ้งบ่เบิ้ง บ่เต็มพี่น้องเอ้ยเขา เขาเก่า ได้แปดเก้าแตกพี่น้องแตกตรงๆตัวนี้โอ้ยบ่เบิ้ง เบิ้งบ่ครบพี่น้องแตก มาเป็นสี่รูดแตกรูดพี่น้อง เดี๋ยวก็มาปกติ ปกติก็หลุดไป วี ไอ พี ก็หลุดไป มาน้อยพัฒนา ว่าได้ศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ วิ่งเก็ตล่องศูนย์ได้ศูนย์พี่น้องได้ศูนย์ศูนย์เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราบอกหลายใหญ่ห้างไม่ลาบไปหลายแล้วพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตัวใดมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลายๆ ฮานอยก็แตกแล้วเดินดีถือว่าเก่งมือนี่มือว่านนี่ มือนี้ก็สิเก่งอีก ฮานอย กาชาด จับคู่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจับคู่ สี่หก หกหนึ่ง หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด หกเจ็ดวิ่งกลมหกเจ็ด ล่องหกหนึ่ง ล่อง สี่หก คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด พิเศษ จับคู่ สองสาม ห้าไอ้หกห้า สี่ห้า วิ่ง สี่ห้าวิ่ง วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า ล่องหกห้าล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นหาล่องสี่ หน่อยสามัคคี จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าห้า แปดเจ็ด วิ่ง เก้าห้า เก้าห้าวิ่ง เจ็ดศูนย์ล่อง แปดเจ็ดล่อง คู่วิ่งเด่นหาล่องเก่า โอ้ไปไกลบทตัวนี้ ปกติ ปกติก็จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด แปดห้า วิ่ง แปดห้าวิ่ง วิ่งแปดห้า กลมแปดห้า ล่องหาเกตล่องหาศูนย์ คู่วิ่งเด่นหาล่องแปด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง สองสี่ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด กลมหกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่องสองสี่ล่องหนึ่งสอง น้อยพัฒนา น้อยพัฒนา พัฒนา น้อยพัฒนา จับคู่ ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า ห้าหนึ่ง วิ่ง หาหนึ่ง หาหนึ่งวิ่ง หาหนึ่งวิ่งกลมหาหนึ่ง ล่องสี่หาล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่ง เด่นหา ล่องหนึ่ง หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบ่ายนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ ฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เมื่อวานนี้มีแตกวันที่ยี่สิบพี่น้อง จับคู่ สี่หก หกหนึ่งหกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสี่หกล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด พิเศษสองสามหกห้า สี่ห้าวิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้าล่อง สองสามล่องหกหาคู่วิ่งเด่นหาล่องสี่ น้อยสามัคคีเกตศูนย์เก้าหา แปดเกตวิ่ง เก้าหากลมเก้าหาล่องเกตศูนย์ล่องแปดเกตคู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า ปกติหาศูนย์หาเกต แปดหาวิ่งแปดหากลมแปดหา ล่องหาศูนย์ล่องหาเกตคู่วิ่งเด่นหาล่องแปด บี ไอ พี หนึ่งสองสองสี่หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ดล่อง หนึ่งสองล่องสองสี่คู่วิ่งเด่น เจ็ด เด่นเจ็ดล่องหก น้อยพัฒนาศูนย์หนึ่งหาสี่หาหนึ่ง วิ่งหาหนึ่งกลมหาหนึ่งล่อง ศูนย์หนึ่งล่องสี่หา คู่วิ่งเด่นหาล่องหนึ่งเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้สุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อเงินให้น้องท่องให้หลาย บ่เก็บบ่จนได้พี่น้องเด้อให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนขอผู้ให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันวันที่ยี่สิบสองพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี